กเป็นคืนวันเสาร์ก่อนนะครับผมวันเสาร์นี่คู่แรกเนี่ยเตะตั้งแต่ 6:30 ครับเป็นลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับวันนี้นะครับผมคือลีดส์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านเนี่ยใช้นักเตะทั้งหมด เป็นการ rotation ส่วนใหญ่นะเพราะว่ามีคนที่บาดเจ็บเยอะนะครับผู้รักษาประตูวันนี้ลีดส์ยูไนเต็ดใช้โจเอลโลเปสนะครับคนเดิมที่ลงสนามเมื่อเกมก่อนหน้านี้ส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยลาสมุสคิสเตนเซนยืนกับแม็กซิมิเลียนโวเบอร์นะครับ แบ็กซ้ายจูเนียร์ฟิโป้แบ็กขวาลุคไอริงแล้วก็กองกลางนี่จะมีเวสตันแมคเคนนี่ยืนคู่กับโรบินคอร์สแล้วก็มีแซมกินวูดนะครับจะได้ลงมาในเกมนี้ส่วนแนวรุกเนี่ยยังเป็นโรดิโก้แพทริกแบมฟอร์ดแล้วก็แจ็คเฮริสันครับทีมเยือนนิวคาสเซิลเนี่ยวันนี้ผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปส่วนเซนเตอร์แบ็กวันนี้สเวนบอตแมนยืนคู่กับฟาเบียนแชร์แบ็กขวาคิเรนทิปเปียแบ็กซ้ายแดนเบิร์นเหมือนเดิมครับผมกองกลางโจเซฟล็อกแล้วก็บูโน่กิมาไลโจลินตันครับกองหน้าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักคาลัมวิลสันแล้วก็มิเกลอัมเมรอนครับวันนี้เกมในวันนี้นะครับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนจากลุคไอลิงครับนาทีที่7เลย1-0หลังจากนั้นนาทีที่28นะครับลีดส์ยูไนเต็ดก็มีโอกาสได้จุดโทษนะครับแล้วก็เป็นแพทริกเบมฟอร์ดที่ยิงแต่ปัญหาคือยิงไม่เข้าแพทริกเบมฟอร์ดโอ้โหน่าเสียดายน่าเสียดายจนสุดท้ายคือเป็นนิวคาสเซิลมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่31ลูกนี้เป็นลูกจุดโทษเหมือนกันแต่ว่าทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยยิงเข้าเป็นคาร์ลวิลสันนะครับทำให้จบครึ่งแรกไปเนี่ยทั้ง2ทีมเสมอกันอยู่1-1แล้วก็หลังจากเริ่มครึ่งหลังเนี่ยคือก็สูสีแล้วก็นิวคาสเซิลทำได้ดีกว่าซะส่วนใหญ่จนนาทีที่69นะครับผมก็คือนิวคาสเซิลเนี่ยได้ลูกจุดโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นคาร์ลวิลสันคนเดิมที่ยิงจุดโทษเข้าไปเป็น2จุดโทษเลยในเกมนี้ก็ทำให้นิวคาสเซิลน่ะพลิกกลับมานำ2-1ส่วนหลังจากนิวคาสเซิลนำแล้วเนี่ยก็เป็นลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยมาตามเอาคืนได้อย่างรวดเร็วเลยหลังจากนั้น10นาทีเนี่ยเป็นลาสมุสคิสเตนเซนนะครับมาทำประตูให้ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยไล่ตีเสมอนิวคาสเซิล2-2ครับในวันนี้แล้วก็ช่วงท้ายเกมมันก็มีประเด็นคือจูเนียร์ฟิโป้นะครับได้ใบแดงจนทำให้ลีดนะเหลือผู้เล่น10คนแต่ว่ามันก็ท้ายเกมแล้วก็ทำอะไรกันไม่ได้จนจบเกมเสมอกันไป2-2คู่นี้โอ้โห คือหลังจากจบเกมแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลเก็บได้เพิ่มอีกแค่แต้มเดียวอีกแล้วคือนิวคาสเซิลแข่งก่อนถูกไหมครับแมนยูก็แข่ง3ทุ่มนิวคาสเซิลก็ทำแต้มเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งรอแมนยูแข่งก็เป็น66แต้มหลังจบเกมเนี่ยนิวคาสเซิลมี66แต้มนะครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยน่าเสียดายมาก เขามีโอกาสยิงจุดโทษลูกที่2นะแต่เขาทำไม่ได้เองนะครับทำให้ จบเกมเนี่ยลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นฝ่ายเสมอเก็บได้เพิ่มอีก1แต้มจาก30แต้มก็เป็น31แต้มนะครับในวันนี้ก็ยังไม่สามารถแซงเอเวอร์ตันได้นะครับก็ยังอยู่ที่18เหมือนเดิมสำหรับลีดส์ยูไนเต็ด